โปรแกรมยกกระชับหัว 3.0 เนี่ยมันดีกับผิวเรายังไงครับ ในเคสนี้เนี่ยเราใช้ตัวหัว 3.0 ครับ โฟกัสไปที่ชั้น subcutaneous หรือชั้นไขมันเพื่อกระชับตัว baby fat วัย 30 หรือน้อยกว่า 30 เนี่ย ถ้าทำโปรแกรมยกกระชับต้องให้ความสำคัญกับชั้นนี้เลย เพราะว่าบางคนไปเติมพวก meso fat ที่ไม่ถูกต้องมาเนี่ย มันอาจจะสลายตัวเนื้อชั้นนั้นไปเยอะทำให้ผิวมันมีความหย่อนคล้อยครับ ยิ่งถ้าเราอายุ 30 หรือมากกว่านั้นเนี่ย Baby Fat เป็นส่วนสำคัญที่เราควรจะเก็บไว้ การยกกระชับผิวด้วยตัวหัว 3.0 เนี่ย มันจะทำให้ชั้นไขมันครับ จัดเรียงตัวใหม่และผิวเนี่ยก็จะมีความเด้ง ความแน่นและก็ความยกไปในตัว และทำให้ผิวเราเนี่ยมีการสร้างคอลลาเจนขึ้นมาใหม่ที่ดีขึ้น อย่างปอนเนี่ยจะชอบใช้เป็นโปรแกรมที่เห็นหน้าจอแบบนี้ครับ การสแกนผิวด้วยโปรแกรมยกกระชับแบบเรียลไทม์เนี่ย มันจะเห็นตัวชั้นไขมันแบบชัดเจนเลยที่สำคัญเนี่ยในคนที่มีเวลาน้อย มีระยะเวลาพักฟื้นสั้นๆเนี่ยเราต้องใช้โปรแกรมที่มันแม่นยำหน่อยครับ มันจะได้รับผลลัพธ์เนี่ยอย่างเต็มประสิทธิภาพ แล้วก็เป็นการออกแบบการยกกระชับเนี่ยเฉพาะแต่ละบุคคลทำให้หน้าเราเนี่ยไม่ซูบผอมเนาะไม่โทรมนะครับแต่กลับมีคอลลาเจนกลับขึ้นมา และมีความกระชับมากยิ่งขึ้น หน้าก็จะดูอ่อนเยาว์มากยิ่งขึ้น ใครที่ยังทำโปรแกรมยกกระชับเนี่ยแล้วไม่ค่อยเห็นผลนะครับ ลองทำวิธีนี้ดู ยกกระชับผิวชั้นไขมัน 3.0 ตัวเครื่องที่ได้ทำเนี่ยต้องได้มาตรฐานมีหน้าจอแสดงผลแบบเรียลไทม์แบบนี้เนี่ยก็มั่นใจได้เลยว่าเราจะยกกระชับได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับ